มาที่ทันข้าวเช้านี้นะครับมาแลกกันที่นครศรีธรรมราชนะครับวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนครศรีธรรมราชจัดพิธีเทิดพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเนื่องในวันพยาบาลแห่งชาติประจำปีนี้ครับ โดยเมื่อวันที่ 21 ตุลาคมนะครับเป็นวันพยาบาลแห่งชาตินะครับเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี นายสมชายลีลาน้อยผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธานในพิธีวางพานภูมิสักการะพร้อมทั้งอ่านคำอาเสรวัตสดุดีสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะครับณห้องประชุมโสวรสวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนครศรีธรรมราชมีหัวหน้าส่วนราชการนะครับหน้าและหน่วยงานในสังกัดกระทรวงสาธารณสุข รวมวางผ่านภูมิถวายสักการะถวายหน้าเบื้องพระฉายาลักษณ์นะครับเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์โดยนายสมชายลีลาน้อยผู้ว่านะครับได้มอบประกาศนียบัตรให้แก่รางวัลพยาบาลดีเด่นระดับชาติเนื่องในวันพยาบาลแห่งชาติแล้วก็เยี่ยมชมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จย่านะครับที่แสดงไว้ให้ความรู้เกี่ยวสมเด็จย่าของคนไทยรวมถึงกิจกรรมนะครับที่ทางวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนะครับสร้างสรรค์ขึ้นเพื่อให้ประชาชนคนไทยมีสุขภาวะที่ดีนอกจากนี้นะครับนอกจากยังมีกิจกรรมบริจาคเลือดบริจาคดวงตาเนื่องในวันพยาบาลอีกด้วยครับ
แล้วก็ในปี 2568 นี้ค่ะ เป็นวาระอันทรงคุณค่ายิ่ง เนื่องในโอกาสครบรอบ 125 ปี แห่งการพระราชสมภพ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนี นครศรีธรรมราชค่ะ ก็เลยมีการจัดกิจกรรม เพื่อเทิดพระเกียรติ ในฐานะที่พระองค์ท่านค่ะ ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ แก่วิชาชีพการพยาบาลและการผดุงครรภ์อีกทั้งก็เพื่อตระหนักในวิชาชีพของพยาบาล ว่าเป็นงานบริการสุขภาพที่มีความสำคัญต่อประชาชนค่ะ ฟังเสียงผอ.กันเลยค่ะ
คิดว่าเราในฐานะที่เป็นปวงชนชาวไทยนะครับ สมเด็จย่านะครับ ตามที่เราทราบก็คือเป็นพระมารดาของรัชกาลที่ 9 รัชกาลที่ 10 แล้วก็สมเด็จพระพี่นางนะครับ เพราะฉะนั้นประชาชนชาวไทยเราก็คงน้อมรำลึกถึงพระองค์ท่านนะครับ ที่มีคุณูปการต่อปวงชนชาวไทย ทั้งในเรื่องของวิชาชีพพยาบาล ในเรื่องของโครงการพอสว หรือโครงการในธุรกันดารต่างๆ มากมาย ในโครงการของพระองค์ท่านนะครับ ที่ทำเพื่อคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงครับ